สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดติดตาม และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Starมหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายต้นฉบับ อสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือติดขัดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังครับ
เล่มสิบสอง ตอนที่ สามร้อยห้าสิบห้า แสนยานุภาพเสียดฟ้า ไอ้น้องสาม เทพอัสนีกลืนน้ำลายเอือก จ้องชุดออกศึกของหลัวเฟิง ตาไม่กระพริบ นี่ ตอนนี้เถาวัลย์เสียดฟ้าแข็งแกร่งขนาดไหนแล้ว หงเองก็มองชุดออกศึกเสียดฟ้าของหลัวเฟิงอย่างไม่ละสายตา เห็นชัดว่าอานุภาพการหดตัวของเถาวัลย์เสียดฟ้าได้สะกดพวกเขาทั้งคู่อย่างสิ้นเชิง ผมเองก็ไม่แน่ใจนัก หลัวเฟิงยิ้ม เสียดฟ้า หลัวเฟิงส่งความคิด ปรากฏเถาวัลย์ที่มีความสูงราวสองเมตรลอยออกมาจากตัวของหลัวเฟิง ลงไปสู่พื้นดินด้านล่าง ปปถา ตรวจสอบศักยภาพของเสียดฟ้าที หลัวเฟิงส่งความคิดติดต่อกับปปถา เถาวัลย์เสียดฟ้านั้นถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตสายพืชที่พิเศษ การตรวจสอบศักยภาพของมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก ปกติการตรวจศักยภาพของมนุษย์นั้น แค่อาศัยคอมพิวเตอร์เสริม หรือคอมพิวเตอร์ เอ ไอ ก็สามารถตรวจได้โดยง่าย การตรวจสอบอสูรหรือแม้แต่อสูรยักษ์ดาราก็ทำได้ง่ายเช่นกัน เพราะทั้งมนุษย์และอสูรล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเลือดเนื้อ แต่สิ่งมีชีวิตประเภทพืชไม่ได้มีดวงดาวย่อส่วนเหมือนมนุษย์ การตรวจสอบจึงค่อนข้างยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างเถาวัลย์เสียดฟ้า ตอนที่แทรกซึมเข้าไปสู่ชั้นผิวแล้ว เมื่อมีใครตรวจสอบศักยภาพของหลัวเฟิง ก็จะตรวจพบแค่ศักยภาพของตัวหลัวเฟิงเองเท่านั้น แต่ไม่อาจตรวจสอบพบศักยภาพของเถาวัลย์เสียดฟ้า เพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีโครงสร้างพิเศษนั่นเอง อยากจะตรวจสอบเถาวัลย์เสียดฟ้า จะต้องให้เถาวัลย์เสียดฟ้าแยกออกจากร่าง อยู่เป็นเอกเทศ แล้วให้มันปล่อยปลดปล่อยอานุภาพของตนเองจึงจะตรวจสอบได้ แหมแหม ถือว่าไม่เลวทีเดียว ปปถายังแตกตื่นไปด้วย แค่ไหน หลัวเฟิงรีบถามทางจิต ระดับของเถาวัลย์เสียดฟ้าคือ จักรวาลขั้นสอง ปปถาบอก เถาวัลย์เสียดฟ้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่ง เทียบกับมนุษย์ที่มีศักยภาพระดับเดียวกัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สู้เถาวัลย์เสียดฟ้าไม่ได้ อย่างเถาวัลย์เสียดฟ้าที่เธอเลี้ยงดูมาอย่างดีต้นนี้ เมื่อบรรลุระดับจักรวาลแล้ว มันจะก่อแขนงหลักเจ็ดสิบสองเส้น แต่ละเส้นจะเทียบเท่ากับนักรบเผ่าพันธุ์มนุษย์ระดับจักรวาลขั้นสอง เมื่อเถาวัลย์ทั้งเจ็ดสิบสองเส้น ร่วมมือกัน บวกกับความตื่นตัวของเซลล์อย่างน่าตกใจของมัน ถึงถูกตัดขาดไปก็งอกกลับมาอย่างทันที แม้แต่จักรวาลขั้นสามที่เป็นมนุษย์ก็สู้มันไม่ได้ แต่เถาวัลย์เสียดฟ้าระดับจักรวาลขั้นสองยังอ่อนด้อยกว่าอสูรยักษ์เขาทองในระดับขั้นเดียวกัน เพราะอสูรยักษ์เขาทองตอนที่เป็นดาวฤกษ์ขั้นเจ็ดก็สามารถสังหารมนุษย์ที่เป็นดาวฤกษ์ขั้นเก้าได้อย่างสบายแล้ว เถาวัลย์เสียดฟ้าอาศัยความตื่นตัวของเซลล์ ด้วยแขนงเถาวัลย์เจ็ดสิบสองเส้น ยังสามารถต่อกรกับมนุษย์ระดับจักรวาลขั้นสี่ได้สักระยะ ชั่วขณะผ่านไป ยานอวกาศที่หลัวเฟิงเรียกออกมาในนั้นได้พาพวกเขาลงไปอยู่ใต้ทะเลสาบบางแห่งในหุบเขาที่มีความยาวต่อเนื่อง ในยานอวกาศห้องบังคับยาน หลัวเฟิง หง และเทพอัสนีในชุดออกศึก ยืนอยู่หน้าแท่นบังคับการมองจอภาพจำลองที่ปรากฏเบื้องหน้า ส่วนห่าวกู้นอนพักผ่อนอยู่ในห้อง ตรวจสอบภพซ้อนภพให้ได้รัศมีมากที่สุด หลัวเฟิงออกคำสั่ง ครับนายท่าน เอ ไอ ของยานอวกาศขานรับ ยานอวกาศลำนี้ถือเป็นยานอวกาศสำรอง ไม่ได้ถูกปรับถาดัดแปลงอะไร ดังนั้น เอ ไอ ของยานอวกาศลำนี้เป็นคอมพิวเตอร์ เอ ไอ เดิมๆจากโรงงาน จอภาพเบื้องหน้าปรากฏภาพของภพซ้อนภพขนาดใหญ่ หลัวเฟิง รัศมีการตรวจตราของยานลำนี้กว้างมากเท่าไหร่ เทพอัสนีถาม รัศมีหนึ่งแสนกิโล โดยมียานอวกาศเป็นแกนกลาง หลัวเฟิงตอบ พื้นที่ตรวจตราถือว่าค่อนข้างกว้างใหญ่ หงพยักหน้า ยานอวกาศมักจะมีระบบตรวจตราอยู่ติดตัว เมื่อยานอวกาศของนักผจญภัยไปถึงดวงดาวใดดวงดาวหนึ่ง ย่อมต้องสามารถตรวจตราสภาพแวดล้อมตลอดทั่วดวงดาว แต่การตรวจตราแบบนี้จะค่อนข้างหยาบ ตรวจสอบได้แค่จำนวนประชากร หรือตรวจหาว่ามีปฏิกิริยาทางพลังที่น่าเป็นกังวลหรือไม่ แต่ถ้าเป็นเรื่องสินแร่ที่อยู่บนดวงดาว หรือศักยภาพของประชากรรายบุคคล มันจะตรวจตราไม่ถึง การตรวจตราแบบนี้เน้นที่วงกว้าง แต่ระบบตรวจตราของปปถาแม้จะกินรัศมีแค่ยี่สิบกิโลเมตร แต่ภายใต้การตรวจตราของปปถาจะรู้กระทั่งโครงสร้างของสินแร่ ศักยภาพของตัวบุคคล ระดับของชุดออกศึก ส่วนผสมของวัตถุโลหะผสม ความกว้างของสมอง เป็นต้น นี่ย่อมเห็นถึงความละเอียดที่แตกต่างกัน นายท่าน ตรวจพบว่าในรอบบริเวณมีมนุษย์ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน เอ ไอ ของยานรายงาน สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คนหรือ หลัวเฟิงตาเป็นประกาย แบ่งเป็นกี่หน่วยทัพ หน่วยทัพแรก หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย คน หน่วยทัพที่สอง หนึ่งหมื่น คนถ้วน หน่วยทัพที่สามมี ห้าพันแปดร้อยหกสิบสอง คน กับอีกหน่วยย่อยมีเจ็ดคน เอ ไอ ยานอวกาศรายงาน พร้อมกันนั้น จอภาพจำลองแยกออกมาเป็นสี่จอภาพด้วยกัน เป็นภาพของหน่วยทัพทั้งสี่หน่วย เห็นได้ว่าหน่วยย่อยเจ็ดคนกำลังถูกไล่ล่า โดยมีหน่วยทัพใหญ่ที่มี หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย คน ส่งหน่วยย่อยสามหน่วยไปล้อมสังหาร เสร็จกัน หน่วยย่อยเจ็ดคนหนีไม่รอดแน่ เทพอัศนีเบิกตา หนีไม่พ้น พวกเขาถูกล้อมไว้แล้ว หงบอก หลัวเฟิงแอบนึกในใจ อยู่ในภพซ้อนภพ ทีมเล็กทีมน้อยอย่างพวกเขามีโอกาสอยู่รอดได้ยาก เป้าหมายแรกคือกองทัพที่มีกำลังคน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย คนนี่แหละ หลัวเฟิงบอก หา เทพอัศนีหันมามองด้วยความตกใจ เธอมั่นใจหรือ หงเองก็ถามด้วยความสงสัย อือ หลัวเฟิงพยักหน้า บนทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ หน่วยย่อยเจ็ดคนกำลังถูกเหล่านักผจญภัยแบ่งทีมห้อมล้อมกันอย่างหนาแน่น พวกเราขอยอมแพ้ เราขอยอมแพ้ อย่าฆ่าพวกเราเลย พวกเรามีหินไฟอัศนี เรายินดีมอบให้ ทีมเจ็ดคนตะโกนร้อง สีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เพราะรอบๆของพวกเขามีสามกองกำลังย่อย แต่ละหน่วยมีคนมากกว่าหนึ่งพันคน แม้คนมากกว่าสามพันคนห้อมล้อมเข้ามา พวกเขาเจ็ดคนจะหนีพ้นอย่างไร ฮ่าฮ่าฮ่า ยอมแพ้ ทำไมพวกเราต้องยอมรับการยอมแพ้ของพวกแกด้วย เมื่อครู่ทั้งสามหน่วยก็ยังอยู่ห่างออกไป แต่เพียงพริบตาก็วิ่งเข้ามามากกว่าหลายสิบกิโลเมตร บีบคนทั้งเจ็ดไว้ตรงกลาง พวกเขาต่างจ้องมองทีมเจ็ดคนนี้พร้อมเสียงหัวเราะ เพราะมีความหวังเต็มเปี่ยมกลับทำให้พวกเขาไม่รีบร้อนจะฆ่าคนทั้งเจ็ดนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าพวกเราจะฆ่าทิ้งก็ได้หินไฟอัสนีมาเหมือนกันไม่ใช่หรือ ชายร่างใหญ่ที่ใบหน้ามีบาดสีดำหัวเราะลั่น คนทั้งเจ็ดที่ถูกล้อมสีหน้าซีดเผือก ไหนว่าต้องการรับสมัครคนเพิ่ม หัวหน้าหน่วยย่อยของคนทั้งเจ็ดเป็นชายหนุ่มหล่อเหลาผมสีทอง สะดุดตาตะโกนพูด ก่อนหน้านี้พวกคุณยังบอกว่าขอแค่ยินดีเข้าร่วมทีม ช่วยพวกคุณหาหินไฟอัศนี พวกคุณก็จะให้หลักประกันในความปลอดภัยของพวกเรา ฮ่าฮ่าฮ่าโง่หรือเปล่า นั่นมันตอนที่ค่ายกองทัพพันธมิตร เขามีกฎห้ามฆ่าฟันกันเอง พวกเราถึงได้รับสมัครพวกแก แต่ถ้าเป็นที่อื่นในภพซ้อนภพ ก็แค่สังหารพวกแกซะ ของของพวกแกก็จะกลายเป็นของพวกเรา รวมทั้งผลึกจักรวาลด้วย พวกน่าสมเพชเอ๋ย พวกเธอมันโลภเกินไปแล้ว ทีมเจ็ดคนถึงกับอึ้ง หัวหน้า ลูกทีมหกคนหันมามองชายหนุ่ม รูปงามผมทอง ชายหนุ่มส่ายหน้าด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่จะเงยหน้าบอก ขอร้องพวกคุณละ เรายอมยกผลึกจักรวาล และหินไฟอัศนีให้ทั้งหมด แค่ไว้ชีวิตพวกเราเท่านั้น ยังฝันเฟื่องไม่ยอมตื่นอีก งี่เง่านัก ช่างน่าสงสารจริงๆ คนของสามทัพย่อยต่างหัวเราะกันครึกครื้น หยุดเล่นได้แล้วฆ่าพวกมันซะ ชายหัวโล้นใบหน้าเต็มไปด้วยเกล็ดปลากระโตนตะโกนบอก ครับ ในแววตาอันสิ้นหวังของพวกเขาทั้งเจ็ด เห็นอาวุธจิตตานุภาพที่พุ่งมาราวกับห่าฝน ตึงเข้าตึงพวกเขาไว้เหมือนเป็นเป้าธนู จากนั้นมีลูกทีมคนหนึ่งบินเข้ามายังซากศพทั้งเจ็ด แล้วปลดทรัพย์สินทั้งหมดไป หัวหน้าลูกทีมส่งแหวนมิติให้กับชายหัวโล้น หน้าเกล็ดปลา อืม หัวหน้าหน่วยพยักหน้า กลับได้ ท่ามกลางกองกำลังจำนวนมาก ชายหัวโล้นหน้าเกล็ดปลากำลังเตรียมตรวจดูว่าในแหวนมิติมีทรัพย์สินอะไรบ้าง ทันใดนั้น ราวกับสายฟ้าแลบ เถาวัลย์จำนวนมากทะลุดินขึ้นมา รัดเข้าใส่สองเท้าของชายหัวโล้นหน้าเกล็ดปลาอย่างหนาแน่น ก่อนจะกระชากลงดินอย่างรุนแรง สวบ บนพื้นปรากฏหลุมทันที ส่วนชายหัวโล้นหน้าเกล็ดปลาหายลับไป รองหัวหน้าหน่วยที่อยู่ด้านข้าง ยังหัวเราะอย่างสบายใจไม่หาย หางตาของเขาคล้ายพบว่ามีอะไรผิดปกติ พอหันไปมอง หัวหน้าหน่วยที่ยืนอยู่ด้านข้างหายไปแล้ว มีหลุมบนพื้นดินมาแทน หลุม รองหัวหน้าทั้งสองเบิกตากว้าง จ้องมองหลุมนี้ หัวหน้าเกิดอะไรขึ้น หัวหน้าหายไปไหน รองหัวหน้าทั้งสองกับลูกทีมที่อยู่โดยรอบต่างตะลึงงัน เพราะคนหายไปต่อหน้าต่อตาพวกเขา หัวหน้าอยู่ข้างล่าง ไม่มีสัญญาณชีพตายแล้ว ลูกทีมที่เป็นนักจิตตานุภาพตะโกนบอก อยู่ลึกลงไปใต้ดิน สิบสอง เมตร นักผจญภัยระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้ากลุ่มหนึ่ง มุดดำดินทันที ไม่นานก็เจอซากศพของหัวหน้าหน่วย และศพขึ้นมาบนผิวดิน นี่คุณพระช่วย รองหัวหน้าหน่วยกับสมาชิกโดยรอบต่างตะลึง มองศพของหัวหน้าหน่วย กะโหลกของหัวหน้าหน่วยแหลกแตกละเอียด ตายสนิทไม่มีทางฟื้น ที่น่าตกใจที่สุดคือ นิ้วของหัวหน้าหน่วยขาดไปนิ้วหนึ่ง เป็นนิ้วที่เพิ่งจะสวมแหวนมิติที่ชิงมาได้ รีบแจ้งหัวหน้าใหญ่ว่าหัวหน้าหน่วยถูกสังหาร แหวนมิติถูกชิงไปแล้ว ใต้ดินส่วนลึก เถาวัลย์ยาวละเอียดกำลังหดตัวอย่างรวดเร็ว ปลายเถาวัลย์มีใบไม้ใบหนึ่ง ใบไม้ห่อหุ้มนิ้วมือที่ขาดและแหวนมิติ และกิ่งเถาวัลย์ยังมีกำไลข้อมือ เป็นกำไลมิติที่ เอ ไอ ปปถาซ่อนอยู่ในนั้น ปปถากระจายสัญญาณที่แผ่ออกไปโดยรอบรัศมี ยี่สิบ กิโลเมตร เชื่อมต่อกับสัญญาณของยานอวกาศที่แผ่ออกมาได้กว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรทันที หลัวเฟิง หลัวเฟิง รับทราบ รับทราบ หลัวเฟิงยืนอยู่ในยานอวกาศ แขนงสามเส้น จัดการหัวหน้าหน่วยทั้งสามหน่วยสำเร็จทุกประการ ดีมาก ตามไปจัดการหัวหน้าหน่วยใหญ่นั้นต่อ หลัวเฟิงสั่ง ได้ แต่ว่าหัวหน้าหน่วยใหญ่อาจมีเครื่องตรวจตาที่มีประสิทธิภาพ พวกเขาใช้เครื่องตรวจตานั้นในการตรวจค้นหาหินไฟอัศนี มันอาจจะพบเถาวัลย์เสียดฟ้าได้ ปปถาบอก ถ้าฉันเจอสัญญาณตรวจจับนั้นก่อน ฉันจะเลิกหยุดไล่ล่า ได้เลย ไล่ล่าได้ภายใต้เงื่อนไขที่เถาวัลย์เสียดฟ้าจะไม่ถูกพบ ให้รักษาความลับของมันไว้ก่อน หลัวเฟิงว่า ได้ งั้นฉันจะดำเนินการต่อ ปปถายุติการเชื่อมต่อ การไล่ล่าครั้งนี้ โดยหลักแล้ว อาศัยเถาวัลย์เสียดฟ้า เถาวัลย์เสียดฟ้าจะดำดินเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ส่วนปปถาก็จะไปด้วยกัน คอยทำหน้าที่ในการชี้นำด้วยเครื่องมือตรวจสอบที่มีความละเอียดของปปถา ย่อมมีความแม่นยำอย่างยิ่ง ขณะที่ศักยภาพของเถาวัลย์เสียดฟ้าเรียกได้ว่าไม่ต้องเกรงกลัวหน่วยทัพใดๆเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สามร้อยห้าสิบห้า ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ